ลงจากข้างบนแล้วก็ ไปนั่งอยู่ข้างล่าง ยังไม่ไปไหน ฮัลโหล หนอนน้อยไอ้หนอนเน่า ซื้อหวยอะไรนะซื้อลอตเตอรี่
4884
4884เอามาจากไหนเลขอะ
อุ๊ย
เอามาจากไหนบอกก่อน
มาจากเมีย
<laughs> ผัวตัวเมียตัว
ผัวตัวเมียตัว
ห้องเบอร์8
ที่ห้องเบอร์ 5
บางชอบ 4กลายเป็นได้ 48เพื่อนๆก็ซื้อตามได้นะคะทุกคน
เบา
ซื้อลอตเตอรี่นะไม่ซื้อหวยใต้ดินนะคะ ไปยังน่ะ สร้อยก็ไม่เอาไปสร้อยอ่ะ เอาไหมโยนลงตรงนี้อะ เอาไปเถอะ
คนจะดูดิ
รับนะ รับนะ เอาไหม เอาเปล่าเดี๋ยวมะถามหานะ เดี๋ยวมะถามหา
เดี๋ยวหล่นมา เออ
ไม่อยากจะใส่หรอกเอาให้ใส่ เติมน้ำมันนะ ชอบขับมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพใช้มอเตอร์ไซค์สะดวกนะคะทุกคน รถยนต์ไปไหนลำบากกรุงเทพต้องมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว